ครับทุกท่านครับวันนี้รายการของช่องคนไทยบ้านนะครับ เป็นช่องที่อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆที่เป็นเรื่องราวของชุมชนสิ่งดีๆที่เป็นวิถีภูมิปัญญาของชุมชนเป็นหลักการเป็นแง่คิดเป็นปรัชญาของชุมชนนะครับมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ทุกท่านทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วชุมชนของเราเนี่ยมีสิ่งดีงามที่ในชุมชนตั้งมากมายหลายอย่างจริงๆแล้วเรามีคุณค่าจริงๆแล้วเรามีสิ่งที่มี ประโยชน์แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในชุมชนที่มีความสำคัญต่อสังคมต่อประเทศชาติอย่างมากมายอยู่ที่นี่นะครับที่ชุมชนของเรา มีสิ่งดีงามเหล่านี้นะครับมีมาตั้งแต่สมัย รุ่นปู่ย่าตายายของเรานะครับที่ตกทอดแล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ ทุกท่านทราบไหมครับว่าในอดีตการเนี่ยสมัยก่อนนะครับชุมชนเราอยู่รวมกันเป็นชุมชนเป็นสังคมเป็นชุมชนใหญ่ขึ้น ในอดีตการสมัยก่อนนั้นความเจริญทางเทคโนโลยียังไม่มีมากนะครับยังไม่มีไฟฟ้าไม่มีถนนที่ดีเหมือนปัจจุบันนี้ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรมากมายเหมือนทุกวันนี้ และก็คนทุกวันคนสมัยก่อนก็อยู่ร่วมกันได้อย่างได้อย่างลงตัวได้อย่างดีงามนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตต่างๆการทำมาหากินการเดินทางหรือว่าการประกอบอาชีพต่างๆก็สามารถดำเนินไปด้วยด้วยด้วยวิถีที่งดงามด้วยวิถีที่ลงตัวนะครับทำให้ชุมชนเราจึงเป็นชุมชนที่เข้มแข็งแล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่ร่วมกันมา ได้อย่างสันติสุข จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าถ้าเรามาย้อนคิดดูนะครับว่าสังคมที่เขาอยู่ร่วมกันตั้งแต่ดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันนี้เขามีอะไรมีหลักการอะไรมีข้อคิดอย่างไรมีมีวิถีอย่างไรจึงทำให้ ชุมชนเหล่านั้นเขาเหล่านั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะครับซึ่งธรรมชาติสมัยก่อนนั้นก็เป็นธรรมชาติที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองป่าโดยเฉพาะป่าไม้แต่ก่อนมีมากสัตว์ป่ามีมากนะครับก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างได้อย่างลงตัวแล้วก็ได้อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพิงพึ่งพาธรรมชาติเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าระหว่างชุมชนด้วยกันเองก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวนะครับชุมชนมีการ ถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพิงพึ่งพากันนะครับในการอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวได้อย่างรักใคร่สามัคคีปรองดองเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับการประกอบอาชีพก็เช่นเดียวกันนะครับในวิถีของชุมชนคนบ้านเราในอดีตการนั้นก็เป็นอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลักนะครับการทำเกษตรกรรมในคนสมัยก่อนนั้นเขาสามารถที่จะปลูกสามารถที่จะเลี้ยง สัตว์หรือว่าปลูกข้าวปลูกทำพืชไร่ต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเองได้อย่างลงตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับโดยที่ไม่ขาดเขินและก็ไม่ขาดแคลนนะครับซึ่งสมัยก่อนเทคโนโลยีในการที่ทำช่วยในการผลิตนั้นก็ไม่มีนะครับก็อาศัยการลงแรงกันอาศัยธรรมชาติเข้ามาช่วยอาศัยการค่อยคิดค่อยทำกันนะครับและอาศัยธรรมชาติช่วยธรรมชาติจึงได้ผลผลิตนั้นออกมาได้อย่างมีคุณภาพจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพคนสมัยก่อนนั้นเขาก็ก็มีเขาก็มีหลักการแล้วก็มีหลักคิดในการประกอบอาชีพเหมือนกันนะครับว่าทำอย่างไรถึงจะประกอบอาชีพได้ได้อย่าง พยุงตัวเองได้อย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับมีอยู่มีกินตลอดปีและก็ตลอดไปทำอย่างไรที่จะทำขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือหลักหลักคิดของชุมชนนะครับในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับและหลักในการอยู่ร่วมกันนะครับผู้คนสมัยก่อนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างได้อย่างลงตัวได้อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยได้อย่างพึ่งพิงพึ่งพากันอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับโดยที่เรื่องราวต่างๆในชุมชนแทบจะไม่มีโดยเฉพาะเรื่องที่บาดหมางใจกันเรื่องที่จะทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องที่จะมาลบราฆ่าฟันก็แทบจะไม่มีผู้คนอยู่ด้วยความอยู่กันด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพิงพึ่งพาแล้วก็มีศีลธรรมประจำใจด้วยนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชุมชนในอดีตกาลนะครับว่าชุมชนเรานั้นมีสิ่งดีเหล่านี้อยู่คืออะไรนะครับเขามีหลักในการดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับนี่คือสิ่งดีงามที่อยู่ในชุมชนเราที่มีมาช้านานนะครับนอกจากการอยู่ร่วมกันแล้วนะครับเขาจะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรในชุมชนที่ทำให้ผู้คนในชุมชนนั้นอยู่ร่วมกันได้อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยได้อย่างลงตัวนะครับ และก็ในเรื่องของการ ดำเนินชีวิตประจำวันในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีในฤดูนี้ทำอย่างนี้ฤดูนี้ทำอย่างนี้นะครับในการดำเนินชีวิตนะครับเครื่องไม้เครื่องมือในการประกอบอาชีพนะครับเป็นการการหาปูหาปลานะครับคนสมัยก่อนรู้จักหลักการคิดประกอบประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาจากธรรมชาติทั้งนั้นนะครับเพื่อที่จะให้อยู่กับธรรมชาติได้อย่างลงตัวนะครับสิ่งที่เขาประดิษฐ์ประกอบขึ้นมานั้นนะครับเป็นงานฝีมือเป็นงานหัตถกรรมเป็นงานความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนานาเพื่อที่จะให้ ผู้คนในชุมชนนี้สามารถอยู่อยู่อยู่ร่วมกับชุมชนอยู่ร่วมกับธรรมชาติแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้อย่างถูกต้องดีงามนะครับเพราะฉะนั้นงานหัตถกรรมงานศิลปะของชุมชนถ้าเรามองอีกในแง่หนึ่งก็คือเป็นงานที่มีคุณค่านะครับเป็นงานที่ผ่านเรื่องราวของผู้คนในชุมชนหัตถกรรมชิ้นชิ้นหนึ่งนะครับผลงานชิ้นชิ้นหนึ่งนั้นบ่งบอกเรื่องราวต่างๆได้หลายอย่างในในแต่ละชุมชนนะครับเราเห็นเครื่องมือเครื่องใช้ของผู้คนสมัยก่อนนะครับที่ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนั่นคือสิ่งที่บอกเรื่องราวในอดีตนะครับว่าเขามีเรื่องราวอย่างไรมีวิถีชีวิตอย่างไรมีหลักคิดมีหลักการอย่างไรทำไมถึงมีเครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ออกมาในการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีความหมายมีนัยยะที่เป็น ปรัชญาที่เป็นเนี่ยแนวคิดที่ดีงามทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งดีงามชุมชนในชุมชนของเรานะครับคือสิ่งดีงามที่อยู่ในชุมชนมาช้านานนะครับ ที่เรายังไม่ได้ศึกษาที่เรายังไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นรายการของเราจึงเป็นรายการที่อยากจะบอกให้ทุกท่านได้รับทราบถึงถึงตัวตนของเรานะครับรากเหง้าของเรานะครับว่าจริงๆแล้วเรามีสิ่งดีงามอยู่ในชุมชนตั้งมากมายนะครับมีหลักคิดหลักการต่างๆที่ลงตัวที่หาที่อื่นเปรียบเทียบไม่ได้นะครับแต่ว่าเราเองเราไม่เห็นคุณค่าของเราเท่านั้นเองเราเองเรามองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปนะครับทำไมเราถึงมองข้ามสิ่งเหล่านี้เพราะว่าในภาวะสังคมปัจจุบันนี้ไม่ได้ทำให้เรามองถึงสิ่งเหล่านี้ในกระแสทุกวันนี้ทำให้เราได้มองข้ามทำให้เราต้องเห็นแก่ความเจริญทางวัตถุมากขึ้นเห็นแก่ความสะดวกสบายมากขึ้นจนลืมมองถึงรากเหง้าของเรามองถึงตัวตนของเรามองถึงวิถีของเรานะครับนั่นคือสิ่งดีงามที่อยู่ที่อยู่ในชุมชนของเราคือตัวของเราตัวตนของเรานะครับครับรายการคนไทยบ้านก็อยากจะนำเสนอสิ่งเหล่านี้นะครับให้ทุกท่านได้เห็นคุณค่าของสิ่งเหล่านี้สะท้อนออกมาให้ท่านได้รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเรามีสิ่งดีงามอยู่ในชุมชนตั้งมากมายนะครับเพราะฉะนั้นติดตามรายการของเรานะครับช่องคนไทยบ้านเราจะพยายามนำเสนอสิ่งเหล่านี้ออกสู่ สายตาทุกๆท่านให้รับทราบเป็นช่วงๆเป็นตอนๆไปนะครับติดตามเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ